สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะ อัปเดตหน้างานเช้านี้ของทีมงานช่างเทอดเนาะค่ะ อันนี้ก็ ช่างก็มาถึงหน้างานก็แบ่งงานกันเนาะค่ะ ประจำจุดของใครนะคะ แต่ละจุดเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่างศักดิ์กับน้องเบ้นนะคะ ก็ลุยนะคะ ลุยงานรั้วด้านหน้าเนาะค่ะ ด้านหน้าเหลืออยู่หกต้นนะคะ ก็จะขุดเอาเสาออกก่อนนะคะ ขุดออกเอาเสาไม้ออกก่อน แล้วค่อยกลนหลุมนะคะ ขุดหลุมเอาเสาปูนลงเนาะค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศก็เป็นใจมากนะคะ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่มีแดดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะขุดดินลงประมาณสัก 70 เซนนะคะ 70 เซนค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ไม่มีลมก็ยังดีที่ไม่มีแดดเนาะค่ะ ค่ะ น้องเบ้นกับช่างศักดิ์ก็รับผิดชอบจุดตรงนี้นะคะเนาะ แบ่งหน้าที่กันค่ะ ส่วนน้องคิงกับน้องเจนะคะ น้องคิงกับน้องเจก็ขุดสเตย์ด้านหลังบ้านนะคะเนาะ ขุดสเตย์ด้านหลังบ้าน ยึดสเตย์กับเสาทุกต้นเลยนะคะ เพิ่มความแข็งแรง ไม่ให้กำแพงล้มเนาะค่ะ ไม่ให้เสาล้มและโยกได้เนาะค่ะ เพิ่มความแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะลุยค่ะ ลุยขุดสเตย์ด้านหลังนะคะ ยึดแล้วก็ขุดเสาไม้ด้านหน้านะคะ เหลืออีกหกเสานะคะเนาะ เสาปูน ขุดเสาไม้ออกแล้วก็ได้ฝังเสาปูนใส่นะคะเนาะ ส่วนช่างเทอดก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดเหล็กค่ะ ตัดเหล็กยึดกับกำแพงนะคะ ไว้ตัดเหล็กไว้ถ้ามัดคาน เทคานด้านบนนะคะ นี่แหละค่ะ การทำงานแต่ละวันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ มาถึงหน้างานก็รีบกระจายกันทำเลยนะคะเนาะ มาถึงใครก็รู้หน้าที่ของตัวเองก็ประจำจุดนั้นเลยเนาะค่ะ แดดไม่มีแต่ว่าอ้าวอ้าว เพิ่นว่า ช่างศักดิ์ว่าฮ้อนอ้าว เพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะ กว่าจะขุดออกได้แต่ละต้นเนาะค่ะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะค่ะ เพราะว่าฝังลึกมากเนาะค่ะ ฝังลึกมาก นี่ค่ะ ก็ชมบรรยากาศการทำงานของช่างเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันช่างทำอะไรบ้างเนาะค่ะ ถึงไหนแล้วงานจะเสร็จวันไหนเนาะค่ะเนาะ น้องตั้นก็ทำคลิปให้ได้รับชมกันเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ทุกๆท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักน้อยๆ แต่ให้รักนานๆนะคะ